สวัสดีครับเราอยู่ที่ จุดตัดถนนศรีอยุธยานะฮะ ไม้กั้นลงเกือบหมดแล้วมีรถ ฟอร์จูเนอร์ขวางอยู่คันหนึ่ง ยังไปไม่พ้นระยะนะครับ ไม้กั้นลงแล้วก็ดังไปเรื่อยๆ 16:57 นาทีนะครับตอนนี้ ฝั่งโน้นมีรถดีเซลรางจอดอยู่ ตรงบริเวณ สถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะครับ ไม้กั้นก็ดังไป รถก็ยังจอดอยู่ ก็ไม่มีใครคิดจะช่วยขยับขยายกันบ้างนะก็ปล่อยให้ดังไป นี่คือช่วง เลิกงานวันพฤหัสครับนี่ มันลงไม่สุดก็ขอ ฝ่าขอแทรกกันไปหน่อย รถขยับแล้วครับ ขยับนิดเดียว คันข้างหน้าไม่ยอมขยับให้กันนะ อ้าว ระหว่างนี้ลงไม่สุดก็ขอฝ่ากันไป พ้นแล้วพ้นแล้ว คลิปนี้ลากยาวหน่อยนะพ้นแล้วลงแล้วไม้ลงแล้วเดี๋ยวเรารอรถมา1140กรุงเทพสุพรรณบุรีนะขบวน355ตามมาด้วย1119ตามมาด้วย1123และ2111 1104โอ้โห ทั้งเซตเลยครับขบวนนี้ THN แล้วก็ อีกคันหนึ่งครับ1136หนองคายกรุงเทพ สวนทางกันครับสองคัน จบที่เท่านี้แล้วครับ ไม้กั้นขึ้นแล้วพร้อมเดินทางต่อ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ ไปแล้ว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 ไฟแดงต่ออยู่นะครับ แค่นี้แหละครับสวัสดี